สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาชวนเพื่อนๆทำเมนูแกงอ่อมแบบง่ายๆสไตล์คนภาคกลางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าทำง่ายๆเนี่ยทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ตั้งเตาครับตั้งหม้อแล้วก็เทน้ำเปล่าลงไปในหม้อครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็ใส่พริกกับกระเทียมตำลงไปครับ จากนั้นก็ใส่ข้าวคั่วลงไปนะครับ
อันนี้ข้าวคั่วเราก็ซื้อมาจากรถกับข้าวเนาะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาตำเองนะครับ ต่อไปก็ตามด้วยน้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้านี้ก็เลือกใช้ได้ แล้วแต่ยี่ห้อที่เพื่อนๆหาได้เลย และก็คนให้เข้ากันนะครับ จากนั้นนะครับเราจะรอน้ำเดือดนะครับ แล้วเราค่อยใส่เครื่องต่างๆลงไปนะครับ เดี๋ยวเราปิดฝาไว้ก่อนนะ เพื่อให้มันเดือดเร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้น้ำซุปของเราก็เดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา จะทำการใส่ ปลาดุกลงไป อันนี้เป็นปลาดุกสำเร็จรูปนะที่เราซื้อมาจากรถกับข้าวนะครับ เขาหั่นมาให้เรียบร้อยเลย มีประมาณ6ชิ้นเนาะ ประมาณเท่าไหร่อ่ะอันนี้
30 บาท
ประมาณ30บาทนะครับ6ชิ้นก็ถือว่าราคาค่อนข้างโอเคมากๆเลย เดี๋ยวเราไม่ต้องคนนะครับ เราก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลย รอให้เดือดนะครับ ให้ปลาสุก ตอนนี้น้ำแกงของเราก็กำลังเดือดอยู่นะครับ เดี๋ยวเรารอให้เนื้อปลาสุกก่อน จะบอกว่ากลิ่นหอมมากๆเลย เป็นแกงอ่อมที่ทำได้ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆที่อยู่คอนโดก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่า เรามีขั้นตอนการทำที่ไม่ได้ยุ่งยาก ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะใส่มะเขือเปราะนะครับ อันนี้เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็รอให้มะเขือเปราะเนี่ยมันสุกสักเล็กน้อยนะ แล้วเราค่อยใส่ผักอื่นๆตามลงไป ต่อไปนะครับ เราจะใส่ผักกวางตุ้งนะครับ ที่มีดอกลงไปเป็นลักษณะแบบนี้นะ ที่มันจะมีดอกอย่างนี้ด้วย นี่ ตามรถกับข้าวอ่ะ แล้วก็ตลาดมีขายนะครับ นี่ลักษณะแบบนี้ แล้วก็ทำการกดๆให้ผักลงไปในน้ำนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะใส่ผักชีลาวกับต้นหอมลงไปนะ โอ้โหแบบ ผักชีลาวนี่คล้ายๆต้นคริสต์มาสเลยนะ <laughs> แล้วเราก็ทำการกด ลงไปนะครับ อันนี้ที่บ้านผมแกงนะก็ไม่ได้ปรุงรสอะไรเพิ่มนะครับ เพราะว่ารสนี้ก็ใช้ได้เลย หรือว่าถ้าใครอยากกินรส เค็มหวานอะไรเงี้ยก็สามารถเติมได้นะครับ ใส่เกลือลงไปก็ได้น้ำตาลลงไปก็ได้เล็กน้อยนะ แต่ว่าที่บ้านผมเนี่ยโอเคกับรสนี้แล้ว
และสำหรับเมนูแกงอ่อมแบบง่ายๆสไตล์บ้านผมก็เสร็จลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ลองเอาไปทำตามกันดูได้นะครับ เป็นสูตรง่ายๆทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed Cooking เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ